สินนิดนึงหลังจากที่เราได้จองมาแล้ว โดยรวมพอใช้ได้ไหมเอ่ย
โอเคมากเลยค่ะ
<laughs> ประทับใจอะไรเอ่ยสำหรับงานบริการ
คือตอนแรกค่ะหนูเข้าไปดูใน TikTok แล้วก็เห็นว่าพี่อะแต่งตัวแบบ
ค่ะ
เหมือนแบบใช่
แปลก
<laughs> แล้วหนูก็เห็นแล้วหนูก็คิดว่า
ๆเออ
ลองติดต่อดูแล้วพอติดต่อมาก็ได้โปร0
ค่ะ
บาทหนูก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยโปรมันดีมากเลยแล้วพี่ก็ให้บริการแบบ
อ๋อ อ๋อนอกจากพี่เขาแต่งตัวแปลกแล้วเขาก็ยังให้โปรดีด้วย
ใช่ ใช่ให้โปรดีด้วยบริการดีด้วย
อ๋อโอเคก็โดยรวมวันนี้เพิ่งเจอกันครั้งแรกด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคแต่ว่าแม้เราจะอยู่ไกลกันแต่ในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆแล้วก็การแบบสื่อสารเรื่องของตัวรถต่างๆก็จะให้ลูกค้าได้รับทราบเป็นระยะอยู่แล้วนะคะดังนั้นก็ถึงแม้จะอยู่ใกล้อยู่ไกลยังไงก็ไม่เป็นอุปสรรคเนาะโอเคโดยรวมยังไงขอบพระคุณมากที่ให้โอกาสถึงได้บริการในวันนี้นะคะยังไงขอให้มีแต่ความสุขแล้วก็ใช้งานรถคันนี้ด้วยความปลอดภัยเลยยังไงขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะได้เลยยังไงขอบพระคุณมากนะคะเดินทางปลอดภัยมีความสุขในการใช้งานรถค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คันนี้ Honda City Hatchback เครื่องยนต์เทอร์โบรุ่น RS สีดำคริสตัลมุกสวยไหมคะ คันนี้คือหล่อเลยนะใครที่ชอบโทนสีดำคุมโทนคันนี้คือหล่อมากๆ เดิมๆไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนะคะ แต่ถึงแม้จะแต่งออมสินแต่งให้ฟรีทั้งหมดตามที่เห็นทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ โปรโมชั่นออกรถเริ่มต้น0บาทผ่อนเริ่มต้น 8,520 บาทอยู่จริงนะ เพราะว่าคันนี้ลูกค้าออกรถเริ่มต้น0บาท ออกรถแบบสบายอกสบายใจได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลวันมารับรถหน้าตาผ่องใสสดชื่นแน่นอน เพราะว่าออกรถแบบสบายอกสบายใจ0บาทเท่านั้นเองท่านไหนสนใจเพิ่มเติมทักสอบถามออมสินเซลล์ฮอนด้าได้เลยจ้า ยินดีให้บริการค่ะ